สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ คลิปนี้ผมยังอยู่ในเกม Monster Sanctuary เหมือนเดิมครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลย ก็หลังจากที่เราจัดการมิโนทอร์ได้แล้วเนี่ย ผมก็ เดี๋ยวเอ้ย ตกมาสักไกลเชียว เดินตามเพื่อนครับมาตรงนี้ เอ๊ะ มันออกมาตรงนี้ที่เราเคยมาแล้วหรือเปล่าวะ ได้ริงมาหนึ่งอันครับ วิดลิงนะฮะ ว้าว บวกสองนะเลือดบวกแปดร้อย ผมว่ามันก็น่าจะ work นะสำหรับตัวที่ต้องการเลือด อิสลามตัวนี้มันต้องการเลือดไหมเนี่ย นี่เลยเลือดเยอะๆครับ เพราะว่ามันมีหน้าที่ฮิวให้ผมนะ ชึบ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  บวกเลยดีกว่า โอ้โห แล้วงี้เมื่อไหร่จะตายวะเนี่ย เสกชิวกันอย่างงี้ เรียบร้อยไปอีกครับ โอ้โห ท่าลมนี่แบบ ผมว่าความสามารถตัวนี้มันน่าจะทำให้เราผ่านกำแพงหินได้แน่ๆเลย ไม่ได้ไข่ของมันนะ เฮ้ย ข้างล่างก่อนแล้วกัน นี่ไง เฮเซลนัทนะครับ โอ้ยเดี๋ยวไฟดับ <laughs> ไลออนมันลงไปได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวไฟก็ดับเราที่หลังอ่ะ ผมจะลองลงไปดูแล้วกันครับ นี่ไงมีของสมบัติด้วย เฮ้ย แล้วจะ อ๋อ นึกว่าขึ้นไม่ได้ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ ผมว่าจะต้องบู๊กันแน่เลยตรงนี้ จัดดิ อ้าว อ๋อ คิตตันชาร์ดสามอันนะครับ ถ้าสายฟ้าไม่มีเลย ธาตุพืชมีบอกว่า ไอตัวนี้ก็ธาตุพืชนะ น้ำอีก <laughs> เฮ้ย เจอบอสอีกตัวแล้ว มันจะเจอเร็วเกินไปหรือเปล่าเนี่ย บวกดิ เลเวลสิบนะครับ มันจะสู้พิษแล้วได้อย่างไร พิษกับเผานะครับ โอ้โห แรงจัด เพิ่มความสามารถให้เพื่อนก่อน ตบตบ เผา โอ้โห ติดคีย์ไปสามดอก เวรละ เวรกรรมละ เวรละ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวขอเติมเลือดให้เพื่อน ให้ตัวเองก่อนให้เติมให้เพื่อน ทุกตัวเติมเลือด เร็ว โอ้โห เลือดเด้ง กระจุยกระจาย เวนไงติด burn อีก แพ้ธาตุน้ำนะตัวนี้ เอาไงดีวะ อันนี้แล้วกันนะ Flaming Strike โอ้โห ตะปบ โอ้โห นี่เราสร้าง damage จากการติดพิษแล้วก็ติด burn อย่างเดียวเลยนะเนี่ย ล้วนๆเลยอะ โอ้โห มาดิ หิว ตะปบ เอาว่ะ เอาว่ะ โอ้ย ไอตัวนี้ไม่ต้องหรอก ตัวนี้ฮิวเองแล้วกัน <laughs> อีกสองตัวกินยาด่วน ผมรีบมาสู้เกินไปหรือเปล่าเนี่ย ผมไม่ได้เก็บเลเวลไง ตายซะ เรียบร้อยครับ เอาเอาเอาผิดทาง ต้องไปไหนต่อปะเนี่ย จัดการได้สองตัวแล้ว ผมเลื่อนแรงแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวขอสำรวจถ้ำก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนจะไปลุยที่อื่นนะครับ ผมว่าไอ้ตัวเมื่อกี้มันน่าจะเก่งสุดในนี้แล้วแหละ เฮ้ย จะเข้าไปเอาไงวะเนี่ย เอามาเสกหินไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ โอ้โห มี puzzle ให้เราแก้ด้วย เลือดบวกสองร้อยโอกาสติดคีอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เออ เจ๋งดีอะ แต่ตรงนี้ดิไปไงวะ บินไม่ได้ครับในน้ำ <laughs> โธ่ชีวิต อาจจะต้องไปจับ monster ประเภทปลามาก่อนหรือเปล่าวะ ถึงจะว่ายน้ำได้เนี่ย โอ้ยจะเข้าไปเอายังไงเนี่ยอยากได้สมบัติคนอื่น <laughs> ตรงนี้ไปยังไงล่ะ ขุดไปได้ไหม ไม่ได้ เผาได้ไหม ไม่ได้ ฟัน ไม่มีประโยชน์ เผา ไม่มีประโยชน์ อันนี้ต่อยอะ ไม่มีประโยชน์ ทำอะไรไม่ได้เลย เฮ้ย มืดแล้วว่ะ มีอะไรไหมเนี่ย มันมีอะไรทางลับอะไรหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยมองทางไม่เห็นเว้ยไม่รู้ไปยังไงเนี่ย สรุปเหตุการณ์ตอนนี้เนี่ยก็คือผมยังหาทางไปต่อไม่เจอนะไม่รู้มันทำอะไรต่อแล้วเนี่ย <laughs> หลังจากที่ผมจัดการ Monster Champion ได้สองตัวนะครับ ผมก็ยังหาทางไปต่อไม่ถูกเลย ไม่รู้มันให้ไปทางไหนครับเนี่ย อะไรของมันวะ ในนี้ก็ไปมาเกือบหมดแล้วด้วยสินะ โอ้โห ตอนนี้นะครับ หลังจากผมเดินมั่วทางไปเรื่อยนะครับ แทนที่ผมจะขึ้นมาหลังจากผมจัดการไอตัว skeleton ตัวแรกเสร็จนะครับ ผมดันเดินย้อนกลับไปไง เสียเวลานานมากครับ จนตอนนี้ผมเดินกลับมาทางเดิมนะครับ แล้วก็ผ่านทางเดิมที่เราฆ่าเจ้าตัวกระดูกมาเมื่อกี้ ขึ้นมาข้างบนนะครับ ผมมาเจออีกหนึ่งตัวนะที่ต้องสู้ ก็คือแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับ โอเค แชมเปี้ยนมองมา ไปเดินเสียเวลาหาทางไปตั้งนาน โอ้โห ซัดหมัดสายฟ้า หมัดน้ำแข็งอีก ชับ ผมว่าตัวนี้สู้ไม่น่ายากเท่าไหร่นะ เลือดลดละ ไปครึ่งหลอดแล้วแป๊บเดียวเอง โอ้โห เจอขี้เข้าไป โอ้โห เจ๋งอะ ติดขี้อย่างแรง อ้าว ชนะแล้ว ตัวนี้ง่ายมากเลยอะ โอเคครับ เราไปตามทางกันต่อเลย อ้าว ไม่โผล่ตัวนี้ โอเคครับ ผมก็จัดการแชมเปี้ยนในดันเจี้ยนเมื่อกี้ไปสามตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวลองกลับไปที่ปราสาทดูว่าจะมีอะไรนะครับ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมว่ามันน่าจะนานแล้วแหละ แล้วเดี๋ยวจะเบื่อกันก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปดีกว่าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ